ชาวเน็ตขยี้ตารัวๆสุรพลสมบัติเจริญทำหน้าใหม่แล้วไม่ใช่หรอแล้วนี่ ถูกพูดถึงอีกครั้งสำหรับสุรพลสมบัติเจริญนักร้องรุ่นใหญ่ที่คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมานานซึ่งชาวเน็ตต่างพูดถึงเรื่องหน้าตาปัจจุบันหลังเห็นเจ้าตัวโพสต์คลิปเดินร้องเพลงโดยบอกกันว่า เอ้าเห็นไปทำหน้ามาแล้ว สงสัยจริงๆอย่าดราม่ากันนะคะแกทำหน้ามาไม่ใช่หรอคะทำไมกลับคืนสภาพเดิมเร็วจัง น่าจะแค่ดึงหน้าถ้าปล่อยธรรมชาติอาจจะย่นกว่านี้ผมว่าแบบนี้เข้ารูปดูดีตามวัยนะ หมดเป็นล้านล้านแต่ตอนนี้ดูไม่จืดเลย ผมขาวไม่รับหน้าค่ะ ทำมาเป็นล้านเหมือนเดิม พี่แอ๊ดเถาย้อมผมสีดำจะหล่อมากๆครับพี่ ไปศัลยกรรมเกาหลีมาไม่ใช่หรอ ถูกพูดถึงอีกครั้งสำหรับสุรพลสมบัติเจริญนักร้องรุ่นใหญ่ที่คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมานานซึ่งชาวเน็ตต่างพูดถึงเรื่องหน้าตาปัจจุบันหลังเห็นเจ้าตัวโพสต์คลิปเดินร้องเพลงโดยบอกกันว่า เอ้าเห็นไปทำหน้ามาแล้ว สงสัยจริงๆอย่าดราม่ากันนะคะแกทำหน้ามาไม่ใช่หรอคะทำไมกลับคืนสภาพเดิมเร็วจัง น่าจะแค่ดึงหน้าถ้าปล่อยธรรมชาติอาจจะย่นกว่านี้ผมว่าแบบนี้เข้ารูปดูดีตามวัยนะ หมดเป็นล้านล้านแต่ตอนนี้ดูไม่จืดเลย ผมขาวไม่รับหน้าค่ะ ทำมาเป็นล้านเหมือนเดิม พี่แอ๊ดเถาย้อมผมสีดำจะหล่อมากๆครับพี่ ไปศัลยกรรมเกาหลีมาไม่ใช่หรอ